งง อ้าวงงเลยเพราะว่าวันนี้เนี่ยนะ เขามี <laughs> ข้าวเหนียว แล้วก็ ส้มตำไก่ทอดเห็นไหม ของความฟิตนะของความฟิต คล้ายๆกิน ไวอาก้าอะไรอย่างนี้ เราได้เห็น พระอาทิตย์ตกไปแล้วใช่ไหมครับ เรามาดูพระอาทิตย์ขึ้นด้วยกันครับวันนี้ขณะนี้เวลา 6 นาฬิกา เนี่ยครับทีวียังเปิดอยู่เลยเป็นเรื่องเล่าเช้านี้ มัน มีความรู้สึกตื่นเต้นไงก็ไม่รู้คือทุกๆเช้านะถ้าเราตื่นเช้าเนี่ยเราจะมีความรู้สึกมันสดชื่นและตื่นเต้น นี่ผมยังไม่ได้ออกไปข้างนอกเลยนะ อยู่ในห้องอ่ะ แต่มันก็มีความรู้สึกว่าสดชื่นและตื่นเต้นมากเลยทุกๆครั้งเลยนะฮะที่เราตื่นขึ้นมาแต่เช้า มันมีความสุข ผมเชื่อในพลังพิเศษอยู่อย่างว่า ถ้าเราในใจเราสร้างความสุขขึ้นมาแล้วก็ คิดถึงความสุขมันจะมีพลังอะไรสักอย่างเข้ามาช่วยกระตุ้นเราให้ดีขึ้น แล้วก็มีความสุขมากขึ้น และมีแรงต่อสู้แล้วมี energy มันพุ่งปุ๊บอยากจะทำอะไรสักอย่างให้มันมีความสุขและสนุก จริงๆนะครับลองเลยครับลองพอตื่นขึ้นมาปุ๊บ คิดในสิ่งที่เราแบบ มีความรู้สึกว่าสดชื่นแล้ว แล้วอยากทำมันจะมีความกระปรี้กระเป๋าขึ้นมาทันทีเลยแล้วมี energy ขึ้นมาทันที จริงๆลองดูนะครับ อาหารเช้าวันที่ 7 นะครับ ของการกักตัวครับ ก็เป็น หมูกระเทียมพริกไทยนะครับ หมูผัดกระเทียมพริกไทย แล้วก็ผัดบวบใส่ไข่นะครับ พร้อมกับ สับปะรดซึ่งเป็นผลไม้อาหารเช้านี้นะครับ อยากกินผัดบวบมานานแล้วเนี่ย โอ้ว้าว ผมเคยได้ยิน มาว่าการกินบวบเนี่ย จะช่วยเพิ่มพลัง โดยเฉพาะเม็ดบวบ เพิ่มพลังนี่หมายถึงว่า พลังในเรื่องของ ความฟิตนะของความฟิต คล้ายๆกิน ไวอาก้าอะไรอย่างนั้นแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่แบบปึงปังเลยสักขนาดนั้นแต่มันคล้ายๆ ไปเสริมสร้าง และดีขึ้นโดยเฉพาะเม็ดบวบ ผมได้ยินมาอย่างนั้นนะแต่ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะ <laughs> แล้วก็นี่ครับสับปะรดครับ ก็เลยวันนี้ได้กินผัดบวบ <laughs> เดี๋ยวลองชิมดู นะผัดบวบ ขอชิมผัดบวบก่อนเนาะ เพิ่มพลังเพิ่มพลัง นะ ขอบอกตรงๆนะ อร่อยอ่ะอร่อยอ่ะ แล้วเราไม่ได้ชิมมานานบวบนี่ ผมไม่เคยเห็นใน อังกฤษนะผมไม่รู้นะว่ามีป่ะ ไม่เคยเห็นนะ แต่ถ้ามะระยังเห็นอยู่แต่บวบนี่ไม่เห็น น้ำหมูกระเทียมลองดูหมูกระเทียมนี้ บวบนี่ดีมาก รสชาติดีมากเลย ไม่มีที่ติดีมาก ขอดูกระเทียม หมูผัดกระเทียมก็อร่อยนะ อาหารประเภทอย่างเงี้ย เขาทำได้อร่อยนะ อร่อยมาก ขออีกทีนะครับ ให้กับ ทุกท่าน ใครที่ไม่ชอบบวบเนี่ยลองทานดูนะครับ มันจะช่วยนะครับในเรื่องของ energy พลังงาน <laughs> ปึงปังปึงปัง <laughs> ดู นะ โอเค เพื่อทุกท่านครับ อร่อยมาก อร่อยมากจริง โอ้อร่อยอร่อย อร่อยจริงดิ อร่อยจริงเขาใส่ แครอทลงมาด้วย เป็นบวบผัดใส่ไข่ธรรมดานะครับ แต่มีความ จัดจ้านแล้วเวลากินเข้าไปเนี่ย ได้รสชาติของ พริกไทย ได้รสชาติของพริกไทยด้วยไม่ได้ผัดอย่างเดียวนะเขาใส่พริกไทยเข้าไปด้วย มีความ เผ็ดร้อนของพริกไทยนิดนึง อร่อยนะ อร่อยมากเลย ลองดูนะครับ ได้แตงกวาเข้าไปแก้มหน่อย ดีมากๆดีมากๆ เขาบอกว่าดีมากๆ อันนี้ก็เป็น หมูผัดกระเทียมพริกไทย แล้วก็ มะเขือเทศเข้าไปแก้มนิด เมืองไทยดีอย่างเงี้ยครับ ทุกอย่างมันสด ของสด ดีมาก ทานไปก็ ดู บรรยากาศของ กรุงเทพมหานคร ซึ่งมีตึกรามบ้านช่องเยอะมาก สวยงามมากเลย คือเราอยู่ที่สูงชั้น 11 มันก็เลยมองเห็นไกลมาก สวยอะ มันเป็นวิวที่โอเคนะ เราไม่ได้อยู่ชั้นล่างๆ ถ้าอยู่ชั้นล่างๆมันก็จะมองไม่เห็นอะไรใช่ไหม แต่อันนี้พออยู่ชั้น 11 เนี่ย เราเห็นชัดมาก เห็นไกลไปจนถึงนู้นเลยอะ สวยสวยสวย โอเค ผมขอ หมดตรงนี้นะครับ แล้วก็ เรามาดูว่าอาหารกลางวันเป็นไงบ้างเนาะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่อาหารกลางวันนะครับ ครับ ครับ กลางวันนี้ เป็น ส้มตำ ไก่ทอดนะครับ แล้วก็ลาบ มีข้าวเหนียวด้วย ส่วนขนมหวานเป็น วุ้นกะทิครับ ว้าว ทำเซอร์ไพรส์เลยวันนี้ งง อ้าว งงเลย เพราะว่าวันนี้เนี่ยนะ เขามี <laughs> ข้าวเหนียว แล้วก็ ส้มตำไก่ทอด เห็นไหม เซอร์ไพรส์ไหม ส้มตำไก่ทอด ว้าว สุดยอด ลองดูสิ ท่าทางแบบ จัดจ้านอ่ะ สีสันเผ็ด พอดูแล้วพริกเยอะเลย <laughs> แค่แบบจัดจ้านทีเดียว ชิมชิมชิม อือหือ เผ็ด พริกตำไทย จัดจ้าน ดูลาบ ดูลาบ รสจัด ยาก ไก่ทอดครับ ไก่ทอด มาดรอปตรงไก่ทอด เพราะไก่ทอด รสชาติมันจางไป ส้มตำ พอเห็นเนี่ย มันว้าวเลยนะ มันมีความรู้สึกมัน ทำให้ตามันเบิกมันว้าวน่าทาน แต่พอทานไปแล้ว มัน เป็นตำไทยที่ มันปลาแรมปลาแรมมันขาดอะไรสักอย่าง มันไม่นัว ผมว่ามันขาดอะไรสักอย่าง มันอาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่ได้ตำถั่วลงไปมั้ง เขาแค่โรยถั่ว หรือเปล่า อาจจะใช่ มันไม่นัว แต่ได้ความเผ็ด ส่วนไก่ทอดผมว่าเขามาตรฐานนะ จริงๆ ทอดทีไรจืดทุกที จืด ก็มาตรฐานดี ส่วนลาบนี่ก็ รสชาติจัดจ้านเลย แต่มันออกแนวเค็มไปหน่อย แต่จัดจ้านเลยนะเผ็ดด้วยจัดจ้านใช้ได้ แต่ออกแนวเค็ม พูดมากไปผมไม่รู้เนาะ ขอปิดก่อนเพราะพูดมากไป เรามาชิมขนมดีกว่า อันนี้เป็นสาคูวุ้นกะทิเนาะ น้ำ กะทิเป็นกะทิเลย ถ้าทางน่าอร่อยนะน่าเป็นสาคูวุ้นกะทิสด สาคูโอเค ไม่ใช่สาคู วุ้นไม่ใช่สาคู วุ้นกะทิสด กะทิมะพร้าว หอมอ่ะ อันนี้โอเค หอม ไม่หวานมากดอกธรรมชาติ ก็ได้ความหอม ได้ความมันของกะทิ น้อยๆไม่เยอะเกิน โอเคนะ ตัวนี้มาแก้ หน้าได้ กินเข้าไปแล้วหอม หมดเลย มา หมด ได้นะ นี่มาแก้ต่างได้เลย โอเค เยี่ยมมาก ครับ โอเคเนาะอาหารแต่ละมื้อเนี่ย <coughs> มันก็ต้องมีอร่อยบ้างไม่อร่อยบ้าง ถ้าจะให้อร่อยซะทุกมื้อเลยเนี่ยหรือว่าทุกอย่างเลยโอ้ก็ขั้นเทพเลยนะ ผมว่าเขาคงไม่ต้องมา ทำตรงนี้หรอกไปเปิดร้านเองเลยดีกว่า แต่ผมว่าโอเคแล้วล่ะอยู่ใน เขาเรียกว่าอะไรอยู่ในเกรดของ ไม่ได้ตกเกรดอะ อยู่ระดับกลางถึงบนก็โอเคนะ โอเคครับไหนก็ต้องขอขอบคุณครับ ยกนิ้วให้เนาะ ครับ ครับอาหารมื้อเย็นของวันที่ 7 ของการกักตัวก็มาแล้วนะครับเป็นแกงเผ็ดครับ นะฮะเป็นแกงเผ็ด ไก่ครับแล้วก็ ผัดวุ้นเส้น หมู นะครับน่าจะเป็นหมูผัดวุ้นเส้น แล้วก็แตงโมครับ แต่วันนี้แกงเผ็ดน่าทาน เดี๋ยวทานเดียวดีกว่าเนาะ ก็ ทานคนเดียวครับ ทานไปก็ดูพระอาทิตย์กำลังตกไป แม่ มันช่างเป็นภาพที่สวยงามจริงๆเนาะ วันนี้เป็นแกงเผ็ดครับ แกงเผ็ดไหมเนี่ยน่าใช่ไหม แกงเผ็ดเนาะ ลองดูครับแกงเผ็ด โอเคนะอาหารแนวนี้เขาใช้ได้เนาะ คืออาหารเขา แนวกลางแนวภาคกลางใช้ได้ดี ดีมากครับ ดูวุ้นเส้น วุ้นเส้นเนี่ย เป็นไง วุ้นเส้นเป็นไงบ้างเอ่ย วุ้นเส้นอร่อย ผัดวุ้นเส้นอร่อย ก็อย่างที่ผมบอกครับ เรื่องธรรมดา คนเราถ้าทำอร่อยซะทุกอย่างเลยครับ เทพแล้วสงสัยจะเทพ ก็เป็นเรื่องธรรมดาครับมีบ้าง และอีกอย่างเนี่ย ลิ้นของคนเรามันเปลี่ยนตลอดเวลาครับ บางทีวันนี้เราอาจจะ กินอะไรรสจัดมาก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ มีความเคยชินลิ้นติดไป ยิ่งถ้าพ่อครัวหรือแม่ครัวนั้นเนี่ยเขาสูบบุหรี่ จะออกแนวเค็ม แต่นี่มัน ส่วนใหญ่เขาจะออกแนวเค็มๆผมว่าน่าจะสูบบุหรี่หรือเปล่าเนาะ มีส่วนนะ เพราะคนที่สูบบุหรี่เนี่ยลิ้นจะชา งั้นลองสังเกตนะครับ คนไหนที่สูบบุหรี่แล้วก็ทำกับข้าวเนี่ย รสชาติจะออกแนวเค็ม เค็มเป็นหลักเพราะลิ้นมันชามันไม่ได้รสครับ มันไม่ได้รสชาติอะไรเวลาพอทำกับข้าวมันก็เลยจะออกเค็ม อร่อยครับ ก็ ผ่านมื้อนี้ผ่านอร่อย เยี่ยมเลย ก็ ทานอยู่คนเดียวนะครับ ทานไปก็ดู พระอาทิตย์ตก สวยงามมากอยากให้เห็นเนาะเดี๋ยวดูนี่เห็นไหมครับ พระอาทิตย์กำลังตกเลยเห็นไหมครับ โอ้สวยนะภาพเนี้ย สวยมาก ผมดูพระอาทิตย์ทุกวัน ก็ดูได้เท่านี้ครับมันมีหน้าต่างอยู่บานเดียว บานใหญ่สุด เห็นพระอาทิตย์ขึ้นเห็นพระอาทิตย์ตก เห็นแสงไฟกลางคืน เห็นตึก ก็ มันออกไปไหนไม่ได้ครับถูกกักตัวอยู่ ก็เลยได้แค่นี้ผมก็เอาภาพสวยๆเนี่ยที่อยู่ชั้น 11เนี่ยมาฝากนะครับ สวยมากสวยมากสวยมาก เยี่ยมเลยสวยมาก โอเคนะครับ เดี๋ยวกลับไปทานข้าวต่อ เป็นไงเห็นด้วยกับผมไหม พระอาทิตย์สวยนะ แล้วก็มันเป็นช่วงเวลาที่กำลังพอเหมาะเลยอะแต่เสียดายมันนั่งทานอยู่คนเดียว ผมก็โอเคมันไม่มี อะไรมาย้อมใจเนาะ ก็มี นี่ครับ อย่าคิดว่าเป็นเบียร์ไม่ใช่อันนี้เป็นน้ำวิตามินซีนี่ไงนี่ไง ก็เนี่ยวิตามินซีครับเอามาทานด้วยนะเอามาดื่มด้วยเพราะว่าวิตามินซีเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการป้องกันโรคไข้หวัด มันก็จะทำให้ภูมิคุ้มกันเราดีขึ้นอันนี้เป็นแบบเม็ดครับแบบเม็ด วิตามินซีแบบเม็ด ผมก็ ดื่มทุกวันครับเอาใส่ลงไปในนี้มันก็จะฟูขึ้นมา เนาะแบบใส่น้ำมาฟูขึ้นมาแล้วก็จะเป็นสีอย่างเงี้ยในวิตามินซีดื่มทุกวันเลย เพราะว่า มัน ช่วยให้ร่างกายเราแข็งแรงครับ เนาะ แล้วก็ อีกอันนึงที่ผม ใช้ดูแลตัวเองอยู่นะตอนนี้เนี่ย ก็อันนี้ครับสไปรูลิน่าเห็นไหมครับ สาหร่ายเกลียวทองจะเป็นของอังกฤษนะครับ ที่ฮอลแลนด์บาเลต ผมใช้อยู่ ผมก็กินวันละ2เม็ดจริงๆแล้วเขาให้ทาน ได้ตั้งกี่มื้อเนี่ย วันละ2มื้อ มื้อ3เม็ด แต่ผมกินแค่ วันละมื้อพอ มื้อละ2เม็ด มันแพงครับ <laughs> มันก็ช่วยอย่างน้อยก็เอาไปเสริมสร้างไอ้พวกนี้มันไปช่วยเรื่องมันเป็นอาหารเสริมครับเอาไปช่วยเรื่อง ของการบำรุงร่างกายส่วนไหนที่เราขาดแล้วสึกหรอเนี่ยมันก็จะเข้าไปช่วยเสริมสร้าง นะ อาจจะดูยาววัยขึ้น <laughs> ตอนนี้มันยังไม่ยาววัยอาจจะดูยาววัยขึ้นนะครับโอเคครับผมก็ขออนุญาตจบตรงนี้นะครับแล้วก็ จะมาเล่าสู่กันฟังใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็ฝากนะครับขอบคุณ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับถ้าชอบใจนะครับขอบคุณครับ